Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น สองตำนานอาร์เซนอลประสานเสียง เผยชื่อทริโอแนวรับคีย์แมนพาปืนบินสูง เอ็นไรท์และเรพาเลอร์สองตำนานแข้งสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เห็นตรงกันว่าสามคีย์แมนในแนวรับของไอ้ปืนใหญ่ชุดนี้ มีส่วนสำคัญพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทีมของมิเกลอาร์เตต้าทะยานขึ้นมารั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนน หลังผ่านการแข่งขันบนลีกสูงสุดนัดที่ สิบเอ็ด โดยมีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลในอันดับที่ สี่ อยู่เพียง สอง คะแนน และตามหลังเชลซีในตำแหน่งจ่าฝูงเพียง หก คะแนนเท่านั้น ผมชอบที่เบนไวท์ออกมาพูดว่าเขาไม่ได้ดูฟุตบอล เขาแค่เล่นฟุตบอล เอียนไรท์แสดงความคิดเห็นผ่านรายการ Kelly and Righty Show มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขาในการออกมายอมรับที่ว่า เพราะเขารู้ดีว่าจะมีอะไรตามมาบ้างหลังจากนั้น ซึ่งเมื่อคุณพิจารณาผลงานของเขาเมื่อจับคู่กับกาเบรียล และเมื่อผสมผสานกับผู้รักษาประตูที่เหนียวหนึบแล้ว ทั้งสามคนก็ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นมาก พวกเขาเป็นทีมที่ขับเคลื่อนจากเซนเตอร์ฮาฟสู่โทมัสปาเตกับแซมมี่โลคองกา ตอนนี้อาร์เซนอลเริ่มดูมีรูปแบบโครงสร้างที่เห็นได้ชัดเจน ทีมไม่เคอะเขินที่จะเล่นบอลยาว หากสถานการณ์บังคับ แต่ในอีกทางหนึ่ง เราก็ได้เห็นปราการหลังเติมขึ้นไปขับเคลื่อนแนวรุกด้วยเช่นเดียวกัน จากประตูที่เอมิลสมิธโรทำได้จากการมีส่วนตั้งเกมโดยเบนไวท์พวกเขาเป็นทีมที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจเต็มที่ ขณะที่พาเลอร์แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยระบุว่า สิ่งที่ผมพูดได้ในตอนนี้ คือผมประทับใจมากกับแผงแบ็กโฟร์โดยเฉพาะสองเซนเตอร์แบ็กที่สร้างความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ผมว่าพวกเขาทำให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เบนไวท์และกาเบรียลเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยม และสามารถพาอาร์เซนอลบินสูง ไปถึงการจบที่อันดับท็อป ห้า หรือ หก และแรมเดลก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ที่เขาได้รับโอกาส สกิดบอกอาร์เตต้าคนแรก กอมปานีเห็นเงายาย่าตูเร่จากโลคองก้าตั้งแต่ครั้งแรก แวงซองกองปานีเซนเตอร์แบ็กระดับตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ บอกว่าเขาเห็นเงาของยาย่าตูเร่ในตัวของแซมมี่โลคองก้ากองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมของอาร์เซนอลตั้งแต่ที่เห็นเด็กคนนี้เล่นกับอันเดอร์เลช กอมปานีกล่าวผ่านช่อง YouTube ฝ่าย ยู เค ว่า ตอนที่ผมยังอยู่กับซิตี้ ผมกำลังอยู่ในจุดที่กำลังคิดเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ว่าจะไปทำงานโค้ชหรือต่อสัญญาฉบับใหม่กับซิตี้ ผมได้ไปดูบอลในหลายๆประเทศ และผมก็เห็นแซมบี้เล่นในสองเกมแรกของเขากับอันเดอร์เลชก่อนที่เขาจะเจ็บหนักที่หัวเข่า แต่สิ่งแรกที่ผมทำก็คือเมื่อผมเห็นแซมบี้เล่น ผมไปหามิเกลอาร์เตต้ารวมถึงเป๊ปด้วย แต่มิเกลเป็นคนแรก ผมบอกว่าคุณต้องได้ดูเด็กคนนี้ เขาคือนิวยาย่าโตเร่ อย่างไรก็ตามมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หัวเข่า แล้วท้ายที่สุด ผมก็มารับงานคุมทีมที่อันเดอร์เลช ดังนั้นผมได้ทำงานกับเขา ผมยังได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเขากับทางมิเกลอยู่ ผมยังเชื่อแบบเดิมว่าเขาคือนิวยาย่าโตเร่ คุณรู้ว่าผมชอบอะไรในตัวของแซมบี้ และมันหายากในฟุตบอล กับสิ่งที่ยาย่ามี เขาต้องการไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทีมกำลังทำได้ไม่ดี จ่ายบอลไปให้กับแซมบี้ ทีมจะเล่นได้ดีขึ้น เมื่อให้บอลไปที่แซมบี้ เขาไม่เคยหลบซ่อนต่อความรับผิดชอบของตัวเอง เขายังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุง ถ้าหากเขายังจำสิ่งที่เราเคยคุยกันได้ เขาจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องพัฒนาต่อไป แต่ในเวลาเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่ยากมี คือการจบสกอร์ของยาย่า ซึ่งหาได้ยากมากๆ แต่ประเด็นคือ คุณต้องการผู้เล่นที่ไม่กลัวที่จะรับบอล คุณในฐานะของเซนเตอร์แบ็กงานของคุณคือหยุดบอลให้ได้ คุณจำเป็นต้องการที่จะส่งบอลต่อให้กับใครสักคนในการจ่ายครั้งต่อไป เพื่อเข้ามารับผิดชอบในการดึงผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามากำลังจังหวะในการเล่นสำหรับผมนั้นคือสิ่งที่ทำให้แซมบี้พิเศษ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โทมิยาสึบอกสื่อบ้านเกิดถึงปรัชญาบอลอาร์เตต้า ชัดเจนเข้าใจง่าย แต่เรายังทำได้ไม่สุด ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ ปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่น เปิดเผยว่าปรัชญาลูกหนังของมิเกลอาร์เตต้า มีหลักการที่ชัดเจนและเข้าใจง่าย เพียงแต่ตอนนี้ทีมยังไม่สามารถแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่กับรายละเอียดอีกเล็กน้อยในเชิงเทคนิคและการตัดสินใจ ทีมปืนใหญ่กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง หลังจากออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ในซีซั่น โดย สิบ เกมหลังของพวกเขาไม่แพ้ใคร และขยับขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแล้วในเวลานี้ โทมิยาสึเปิดเผยกับนิชินิพพอนสปอร์ตสื่อในบ้านเกิด เกี่ยวกับปรัชญาลูกหนังของอาร์เตต้าว่า ฟุตบอลของอาร์เตต้ามีหลักการและเหตุผลชัดเจน ที่ใครก็สามารถเข้าใจได้เกือบทั้งหมด แต่เรายังมีบางจุดในแง่ของเทคนิค และการตัดสินใจที่ยังขาดไปอยู่ เพื่อให้สามารถแสดงสไตล์ของอาร์เตต้าออกมาได้อย่างเต็มที่ ในการฝึกซ้อม ผมพยายามใช้ความคิดในการประมวลผล และฝังมันไว้กับตัวเอง และเวลาที่ลงเล่น ผมจะเล่นด้วยความมั่นใจ และมีความชัดเจนในหัวของตัวเอง ด้วยวัฏจักรแบบนี้ ผมหวังว่าเราจะสามารถแสดงสไตล์การเล่นออกมาได้อย่างธรรมชาติ โทมิยาสึยังเสริมเกี่ยวกับเป้าหมายของอาร์เซนอลว่า อาร์เซนอลเป็นสโมสรชั้นนำของโลก และเรายังไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดของโลก เรายังสามารถขึ้นไปสูงกว่านี้ได้อีก และผมคิดว่าไม่มีข้อจำกัดว่าเราจะไปได้สูงแค่ไหน ถ้าหากเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงความคิด คลาวดิโอ ปาสควาลิน อาร์เซนอลปรารถนาอยากจะได้ดูซาน แต่ผมโฟกัสที่ตัวเงินก่อน คลาวดิโอ ปาสควาลิน นักกฎหมาย เอเย่นส่วนตัว ดูซานวลาโฮวิช กองหน้าฟิออเรนติน่า เปิดปากว่าเหตุผลที่เลือกเมินความสนใจจากอาร์เซนอล ก็เพราะค่ายเก่าแก่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบี้ยน้อยหอยนิดเกินดูแลแข้งในสังกัดของเขาได้ หอกเซอร์เบีย ปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่กับทาวิโอลา และสัญญาปัจจุบันของเขาก็จะหมดลงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นั่นทำให้ยอดทีมแห่งเมืองฟลอเรนซ์หวังจะขายเขาให้กับลีกต่างแดน ในเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ในราคา แปดสิบ ล้านยูโร โดยหนึ่งในทีมที่มีชื่อพัวพันคือปืนใหญ่ อย่างไรก็ตาม มิสเตอร์ปาสควาลิน ยอมรับว่าศักยภาพทางการเงินของค่ายลูกหนังแห่งลอนดอนเหนือ ขาดแรงดึงดูดมากพอ เหตุผลที่เรายังคงหนักแน่นอยู่ในตอนนี้ ก็เพราะรอข้อเสนอก้อนใหญ่ การเปิดปากกับฟิเรนเซ่วิโอลา เหนือไปกว่านั้น เขายังมีสัญญาผูกมัดอยู่ มีสายสัมพันธ์กับสโมสร และคาดหวังให้ฟิออเรนติน่ายื่นสัญญาใหม่ที่มากกว่านี้ อาร์เซนอลคือหนึ่งในทีมที่ปรารถนาในตัวดูซานร่วมกับอีกหลายทีมทั่วโลก แต่หากสโมสรเรอัลบายาโดลิสในสเปนกล้าจ่ายค่าเหนื่อยแพงกว่าสองเท่า คุณก็ต้องคิดถึงเรื่องนั้นด้วย ผมมองเรื่องเงินสำคัญสุด เส้นทางที่เขาจะเดินจากนี้มีเงินเป็นปัจจัยหลัก แต่ก็อาจมีทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริดเล็งเขาอยู่ แล้วก็คงเลือกที่นั่น มันไม่น่าประหลาดใจ เพราะมีข้อเสนอมากมายยื่นเข้ามา ก็มีโอกาสที่สโมสรใหญ่อย่างอาร์เซนอลจะเข้ามาพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในอนาคต นอกจากปืนใหญ่แล้ว อีกค่ายแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่อยากได้ตัววลาโฮวิช คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยุคเวนเกอร์ถ้ามาอ่อยแบบนี้อาจไม่มีหวัง แต่ยุคอาร์เตต้ามาคอยดูกัน คูลูเซฟสกี้เผยเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอล เดยันคูลูเซฟสกี้ปีกขวาทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของยูเวนตุส ที่กำลังตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอล มีการให้สัมภาษณ์พิเศษล่าสุด พอดแคสต์ ประเทศสวีเดน เกี่ยวกับทีมฟุตบอลสุดโปรดของเขา ทีมโปรดของผมคืออาร์เซนอล เพราะว่าผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ ผมชอบเมืองลอนดอน ผมชอบนักเตะ และผมชอบสไตล์การเล่นของพวกเขา ลองเชิง อาร์เซนอลยื่นเปเป้แลกคูลูเซฟสกี้ แต่ยูเวนตุสยังไม่สนใจ ตั้งค่าตัวไว้ สามสิบ ล้านปอนด์ขาดตัว สื่อตุโต้ยูเว่สื่อใกล้ชิดสโมสรยูเวนตุสรายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอลนั้น ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการ นิโคลัส เปเป้ ปีกขวาไอวอรี่โคสต์วัย ยี่สิบหก ปี สลับขั้วกับเดยันคูลูเซฟสกี้ ปีกขวาสวีเดนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ในการย้ายทีมช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ อย่างไรก็ตามยูเวนตุสไม่สนใจข้อเสนอสลับขั้วนักเตะในครั้งนี้ แต่พร้อมพิจารณาการปล่อยเดยันคูลูเซฟสกี้ออกจากทีม ถ้าหากมีข้อเสนอไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านยูโร ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ยื่นเข้ามาให้พิจารณา ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอดอินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย